คอนโดน่าอยู่ย่านสาทรราคา 13,000 บาทต่อเดือน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ไม่รอช้าเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ วันสาทรคอนโด เป็นคอนโดแบบ low rise สูง 9 ชั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ที่จอดรถ ฟิตเนส การรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และสถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม 3 เทสโก้โลตัสพระราม 3 เดอะอัพพระราม 3 โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด 51 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed แยกโซนระหว่างห้องนอน ในโซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโต๊ะทานอาหาร โซฟา โต๊ะวางของ ทีวี เครื่องซักผ้า ในส่วนห้องขวามือก็จะเป็นโซนห้องครัว มีตู้เย็น ไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของ ส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน โต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า และในส่วนของโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ และเครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ